คนป่วยบางท่านเนี่ยไม่ได้เข้าวัดมา เป็นสิบสิบปีนะโยมเจ็บออดออดแอดแอดเจ็บนอนในเตียงนอนเขาเรียกว่าผู้ป่วยติดเตียง ท่านไม่เคยได้เข้าวัดท่านไม่ได้มีโอกาสเข้าไปฟังธรรมที่วัดแต่เมื่อพระไปเนี่ยท่านเกิดความปิติ เกิดความปลื้มใจชื่นใจโดยเฉพาะได้ให้พระเนี่ยไปให้ศีลให้พรคุณโยมลองคิดดูนะ เราชาวพุทธเนี่ย เมื่อไม่ได้เจอพระไม่ได้รับศีลรับพรเนี่ยมานานนานปีเนี่ยเวลาได้เจอได้ได้พบได้ สัมผัสกับพระท่านเนี่ยรู้สึกว่าความปิติชื่นยินดีชื่นใจจะเกิดขึ้นเนี่ยเราได้ลงไปพื้นที่อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเราได้ให้ศีลท่านโยมก็ได้รับศีลสมาทานศีลเป็นที่พึ่งเป็นสรณะไป ขอเจริญพรครับวันนี้ได้มีโอกาสที่จะมาพบปะกับท่านทั้งหลาย ที่เราจะมาร่วมลงพื้นที่ในโครงการของธรรมะรักษาใจ เยี่ยมคนไข้ให้กำลังใจคนป่วย ฉะนั้นโครงการนี้เป็นความสำคัญที่ทางคณะสงฆ์สำนักงานพุทธศาสนาพัฒนาสังคมจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเห็นความสำคัญของการเข้าไป เยี่ยมผู้ป่วย คนไข้ คนพิการแล้วก็คนชราซึ่ง ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยถือว่ามี มากพอสมควร เราท่านทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะทางคณะสงฆ์เนี่ยก็ได้ มีทั้ง ทุนมีทั้งธรรมและมีทั้งทางในการที่ไป เยี่ยม ผู้ป่วยตลอดถึง คนชราแล้วก็ผู้พิการ ตอนนี้เราไปแล้ว ทั่วจังหวัดภูเก็ตสามอำเภอคุณโยมฉะนั้นเราไปแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่สำคัญเนี่ยคือ เยี่ยมคนไข้ให้กำลังใจคนป่วยคนพิการแล้วก็คนชราฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ยเราให้ทุนให้ทุนเนี้ยเราก็จะได้ ให้เกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งทางคณะสงฆ์ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทางวัดต่างๆในจังหวัดภูเก็ตได้รวบรวมสิ่งของ ที่ได้รับบริจาคบ้างเนี่ยไปให้กับ คนป่วย หรือว่าคนชราหรือว่าคนพิการที่มีความต้องการที่จะใช้ในสิ่งเหล่านี้นะครับประการที่สองก็คือให้ธรรมนี่คือสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเมื่อพระสงฆ์ไปแล้วเนี่ยให้ธรรมเนี่ยธรรมะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะไป ประคับประคองจิตใจผู้ป่วยโดยเฉพาะเรื่องของการป่วยเนี่ย คนป่วยเนี่ยถ้าป่วยทางกายอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ เราอาศัยคุณหมอพยาบาลโรงพยาบาลในการรักษา แต่พระลงไปให้กำลังใจ คนป่วยเนี่ยเราให้ธรรมะ คือให้ ยาทางใจ เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยประคับประคองจิตใจของผู้ป่วยให้มีพลังกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป
รู้สึกปลาบปลื้มใจตื้นตันใจค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมดูแลคนพิการนะคะ ที่บ้านหลังนี้ค่ะ รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซาบซึ้งน้ำใจค่ะ อั้นใจมานานแล้วมาแบบนี้ ทำไม่ถูก <laughs> รู้สึกดีใจค่ะ ภูมิใจมาก
ศีลเนี่ยก็คือเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน พุทธเจ้าตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเราให้ศีล โยมบางคนคุณโยมเราไปเจอเราไปพบคนไข้บางคน คนป่วยบางท่านเนี่ยไม่ได้เข้าวัดมา เป็นสิบสิบปีนะโยมเจ็บออดออดแอดแอดเจ็บนอนในเตียงนอนเขาเรียกว่าผู้ป่วยติดเตียง ท่านไม่เคยได้เข้าวัดท่านไม่ได้มีโอกาสเข้าไปฟังธรรมที่วัดแต่เมื่อพระไปเนี่ยท่านเกิดความปิติ เกิดความปลื้มใจชื่นใจโดยเฉพาะได้ให้พระเนี่ยไปให้ศีลให้พรคุณโยมลองคิดดูนะ เราชาวพุทธเนี่ย เมื่อไม่ได้เจอพระไม่ได้รับศีลรับพรเนี่ยมานานนานปีเนี่ยเวลาได้เจอได้ได้พบได้ สัมผัสกับพระท่านเนี่ยรู้สึกว่าความปิติชื่นยินดีชื่นใจจะเกิดขึ้นเนี่ยเราได้ลงไปพื้นที่อย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเราได้ให้ศีลท่านโยมก็ได้รับศีลสมาทานศีลเป็นที่พึ่งเป็นสรณะไปแต่ประการที่สองก็คือเราพยายามจะเน้นให้โยมเนี่ย มีสติสัมปชัญญะอาจารย์ให้ศีลให้ศีลให้ธรรมตอนนี้ให้โยมเนี่ยมีสติสัมปชัญญะเอา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต กายเราป่วยนะยายนะแต่ใจเราอย่าป่วยกายป่วยเดี๋ยวไปหาหมอให้คนดูแลพยาบาลดูแลแต่ใจป่วยนี้พระมายายดีใจไหม เห็นพระ ชื่นใจไหม เออนั่นแหละอิ่มเอิบเบิกบานใจให้มีความสุขกายสุขใจนะให้ใจเป็นสุข จิตใจของเรานี่สำคัญที่สุดรักษาใจของเราให้ดี รักษาใจของเราให้ดีนอนอยู่ตรงนี้อยู่กับที่แต่เราสามารถกำหนด ภาวนาได้ไหม ลมหายใจแล้วเราเนี่ยอานาปานสติพุทโธลมหายใจภาวนาเรานะเอาภาวนา เป็นยา เป็นโอธรรมโอสถรักษากายรักษาใจของเราต่อไปวันนี้มีทั้งทุนมีทั้งทาน
เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ยะ มีสติเนี่ยก็คือให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมให้มี ในขณะที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องรักษาจิตใจของเรา ให้ดี เราก็จะให้ทั้งเรื่องของให้โยมเนี่ยใช้เรื่องของการจิตตภาวนาภาวนาให้รู้เท่าทันเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยมีสติสัมปชัญญะในขณะ นั้น ในอาการที่เราเป็นอยู่ไม่ให้ เราเนี่ย เจ็บจนเกินไป ก็คือให้เราเนี่ยมีความอดทนอดกลั้นกับ ความเจ็บป่วย
รู้สึกสบายใจ
สบายใจนะ
มีความสุขไหมครับ
ปลื้มใจ มีความสุข
ไม่ได้เจอพระนานแล้ว
จ้ะ
วันนี้พระมาให้ศีลให้พรด้วย
เข้ามาให้เห็นให้พรก็ดีใจมากเลย
ดีใจมากนะ อ๋อ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
นี่พระจะที่ไปไหน
ต่อไปก็จะไปเยี่ยมอีก สองสามที่
ไปเยี่ยมเขาอีกเหรอ
เออ วัน
จะไปได้เหรอนี่
เราจะไปแล้วเหรอโอ้จะให้อยู่นานๆเหรอยาย
ไม่อยากให้ไปใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
<laughs> อยากให้นั่งอีก
ใจนั่งนั่งอีกโอ้ยสาธุเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องให้อาจารย์พระครูปัตนยังมาเยี่ยมอีก
<laughs> อยู่
<laughs> เออ
อยู่นานไม่ได้เหรอ
เอาอยู่นานๆไม่ได้เหรอโอ้วันนี้
พอดีต้องไป
หลายที่อะยาย
มีหลายที่วันนี้ไปหลายที่
เรียก
เออ
เลย
ใช่
<laughs> อยู่นานๆได้ไหมเออต้องร้องเพลงอยู่นานๆได้ไหม
<laughs>
<laughs> เออสุขภาพใจดีนะเนี่ยป่วยแต่กายจริงๆแต่ใจเนี่ยโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้พระมอบ วันนี้พระมอบศีลให้ด้วย
จ้ะ
ศีลคือทรัพย์นะ
จ้ะ
รักษาไว้
จ้ะ
เนี่ยแหละเป็นที่นำทางของเราป่วยกายไม่ป่วยใจแล้วนะ
จ้ะ จ้ะ
นั้นเวลาที่เราไปเข้าพื้นที่จริงเนี่ยเราจะมีโอกาสมีเวลาที่ไม่มากจนเกินไปแต่เราให้คำจำกัดความเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ป่วย คนเฒ่าชราแก่ชราผู้ป่วยติดเตียงก็ดีผู้พิการก็ดีเนี่ยได้ยินได้ฟังได้เห็นพระสงฆ์ ที่ไป ลงพื้นที่เยี่ยมคนไข้ให้กำลังใจคนป่วยเนี่ยก็เกิดความปีติเกิดความยินดีเกิดความชื่นใจนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่เมื่อเห็นพระเนี่ยเขาเหล่านั้นเนี่ยเกิดความปลื้มใจชื่นใจ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละโยมเขาเรียกว่าเป็นยารักษาใจ ธรรมโอสถให้ ธรรมะหลายๆข้อไปเนี่ยพระไม่มีโอกาสไปพูดให้คนไข้ฟังมากนะ ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไปให้ญาติโยมให้กำลังใจพูดเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจประคับประคองจิตใจให้มีสติดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ต้องมีกำลังใจนะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย ป่วยแค่กายนะแต่อย่าป่วยใจ กายป่วยเราให้คุณหมอรักษาโรงพยาบาลรักษาใจป่วยสำคัญที่สุดเนี่ยตนต้องรักษาใจของตน โครงการนี้ท่านทั้งหลายฝากไว้เป็นโครงการหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ยควรที่จะสนับสนุนให้ดำรงคงอยู่ต่อไปเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีคือโครงการธรรมะรักษาใจเยี่ยมคนไข้ให้กำลังใจคนป่วยสรุปง่ายๆก็คือให้ทุนให้ธรรมและให้ทางแก่ผู้ป่วยเป็นการสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่น่าอยู่เป็นสังคมที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันตามหลักพุทธศาสนาของเราคือผู้ให้ย่อมเป็นที่รักแล้วก็การให้ถือว่า เป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมของเราฉะนั้นในการพบปะกับท่านทั้งหลายในโครงการธรรมะรักษาใจเยี่ยมคนไข้ให้กำลังใจคนป่วยวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะมาปกป้องคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
โครงการธรรมะรักษาใจเป็นอีกบทบาทหนึ่งในการทำงานของคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตด้านสาธารณสงเคราะห์ ถือได้ว่าเป็นงานที่เป็นพลังสำคัญในการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา สอดคล้องกับมหาเถรสมาคมกำหนดให้พระสงฆ์ได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือและพัฒนาสังคมยามเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นจากภัยธรรมชาติอุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยหรือประสบปัญหาสังคมคนไร้ที่พึ่ง คณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ต โดยพระครูพรหมประภัสสร ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ประจำจังหวัดภูเก็ตและคณะทำงาน ได้นำไปดำเนินการให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์อย่างสูงสุด ด้วยหลักปฏิบัติสี่หลักก็คือ หนึ่ง สงเคราะห์ สอง เกื้อกูล สาม พัฒนา และ สี่ ร่วมบูรณาการ โดยในภาวะปกตินั้น คณะสงฆ์มีบทบาทในการทำลงตนเป็นแบบอย่าง คอยให้คำปรึกษา รวมทั้งเป็นผู้นำในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ถูกที่ควร เห็นได้จากการที่พระสงฆ์เป็นผู้นำในการจัดการชุมชน จัดการป่า จัดการน้ำ และจัดการวัดให้เป็นศูนย์กลางเรียนรู้ เป็นศูนย์กลางในการฝึกสัมมาชีพต่างๆ จึงนับได้ว่า คณะสงฆ์มีส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคม พัฒนาชุมชน และการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง สำหรับในภาวะวิกฤตนั้น จังหวัดภูเก็ตประสบความเดือดร้อนในสถานการณ์จากโรคระบาดโควิด สิบเก้า คณะสงฆ์เป็นองค์กรที่มีความสำคัญในการสนับสนุนภาครัฐในการเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูล บรรเทาความทุกข์ทางกาย เช่น มีการมอบวัตถุสิ่งของจำเป็นเบื้องต้นในการดำรงชีวิตให้กับผู้ประสบภัย ที่สำคัญก็คือ คณะสงฆ์สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการบรรเทาทุกข์ทางใจ โดยการนำหลักธรรมไปประคับประคองจิตใจให้ผู้ประสบภัย ก้าวพ้นกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น ภายใต้วิสัยทัศน์ พระพุทธศาสนามั่นคง พุทธศาสนิกชนดำรงคุณธรรม นำสังคมมีสุข